อาจารย์อุไรวรรณเอกพันธ์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณอรุณ
สวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
รัตน์สวัสดีค่ะคุณบัญชรสวัสดีค่ะ คนมาสมัครเนี่ยผู้ปกครองปัจจุบันนะ จะบอกว่า ต้องการให้ลูกเก่ง ต้องการให้สอบได้ต้องตัวครูเนี่ยเรื่องการ เรียนเก่งเนี่ยครูถือว่าครูทำได้นะคะโรงเรียนเลิศคณิตเนี่ยนะคะเราได้รับรางวัลนะชนะเลิศของประเทศ OPEC Award ด้านคุณครูเนี่ยได้รางวัลผู้บริหารวิชาการยอดเยี่ยมโรงเรียนเลิศคณิตได้บริหารจัดการยอดเยี่ยม แต่ครูคิดว่าเก่งไม่พอ ครูแถมให้คือคนดีกับคนกล้า
ค่ะ
แต่ครูคิดว่าระยะนี้ผู้ปกครองอาจจะไม่เข้าใจครูแต่ในวันข้างหน้าอีก10ปี15ปีจะเข้าใจว่าสิ่งที่เลิศคณิตเนี่ยนะคะให้ไปเนี่ยนะคะก็คือการเป็นคนดีในหลวงนะทรงบอกว่าเป็นคนดีก่อน ถ้าดีแล้วเก่ง แต่เก่งอาจไม่ดี
ครับ
และถ้าเป็นคนดีแล้วไม่กล้าจะมีประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นดีมาก่อน
ค่ะ
แล้วก็มาเก่งแล้วกล้าแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้องและสร้างสรรค์
ค่ะ
ครับ
เลิศคณิตจะมีเวทีตลอดเวลาค่ะเวทีเรา standby แต่สิ่งที่เป็นความ ชัดเจนของเรียนเลิศคณิตก็คือ นอกจากการเรียนเก่งเด็กเลิศคณิตก็คือเป็นเด็กที่ ถูกปลูกฝังในเรื่องของคำสอนในหลวงรัชกาลที่9 9ข้อนี่คือ คัมภีร์ของบุคลากรและเด็กเลิศคณิตทุกคนเลิศคณิตเนี่ยในหลวงรัชกาลที่9เสด็จสวรรคตเนี่ยเลิศคณิตร้องเพลงนะคะ377วันค่ะคุณอรุณ
ค่ะ
ร้องเพลงตั้งแต่วันที่14ตุลาคม ปี 2559 ก็คือสิ้นสุดก่อนวันถวายพระเพลิงร้องที่ริมถนน
ตรงบันไดตรงนั้นเหรอคะ
ร้อง บันไดริมถนนลงไปเลยค่ะลงไปเลยร้องไม่ว่าจะ
อาค่ะค่ะ
ฝนจะตกหรือจะค่ำแล้วนะคะ6โมงเย็นเราจะร้องจนมีแฟนคลับนะคะมารอดูว่าเพราะร้องเยอะมากริมถนนเต็มระบบเลยนะคะบางครั้งก็จะมีแมลงนะคะเพราะมันค่ำ
ครับ
นะคะบางครั้งเนี่ยก็จะมีเสียงแตร หรืออาจจะมีผู้คนมองว่าอะไรเขามาทำอะไรหรือบางคนก็จะตำหนิครูค่ะคุณบัญชรว่าครูทำรถติด
ทำอะไรกัน
อือฮึ
นะคะว่า
เพราะเขาชะลอดูอะไรเงี้ยเหรอคะ
ผู้ปกครอง แต่ครูยังมั่นคง ครูร้อง377วัน
เพลง
เพลงเทิดพระเกียรติประมาณ30เพลง
อ๋อเลือกมาแต่ละวันอาจจะไม่เหมือนกัน
อ๋อเลือกมาแล้วก็มาร้อง
วันหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะร้องวันหนึ่งไม่ต่ำกว่า2รอบ นะคะแน่นอนรอบริมถนนก็คือ6 โมงเย็นแต่รอบบนโรงเรียนจะมีเพิ่มเพราะว่าครูคิดว่าเมื่อเราสูญเสียนะคะพระมหากษัตริย์พ่อที่ยิ่งใหญ่ไปเนี่ย
อืม
วันที่14ครูคิดเลยว่าครูจะต้องทำอะไร
ครับ
สิ่งที่ครูคิดก็คือโอเคเราร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีตามส่วนกลางไปก่อน
อืม
ครับ
พอเราร้องเพลงเพลงเดียวไม่พอนะคะเราต้องร้องมากกว่า1เพลงเมื่อร้องมากกว่า1เพลงครูก็จะสอนนักเรียนว่าเพลงนี้มีนัยยะอะไร พระองค์ท่านเนี่ยช่วยอะไรเด็กๆบ้าง แล้วครูก็ได้ซึมซับว่าโอ้เด็กๆนี่เขาเริ่มรู้สึกอ่อนเขาเริ่มคิดถึงบางคนเขาร้องไห้บางคนเขาร้องด้วยแววตาที่เขาจงรักภักดีเพราะฉะนั้นทุกเพลงเนี่ยเด็กของคุณครูบางทีไม่รู้หรอกว่าเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรอะคุณอมร แต่ดนตรีขึ้นมา
อืม ค่ะ
ร้องได้หมด
ร้องได้เลย
ร้องได้หมดก็จะเปลี่ยนเพลงเปลี่ยน
หมายถึงว่าเด็กทุกคนของโรงเรียน
ทุกคนร้องได้จนเป็นที่ประจักษ์ของคนสงขลาว่า เลิศคณิตลูกพระราชา
ค่ะ
เพราะเด็กเนี่ยจะร้องเพลงคือตัวเล็กตัวน้อยนะแต่เวลาร้องเพลงเนี่ยเราจะสังเกตแล้วว่าหนึ่งระเบียบเราต้องดีทุกคนต้องยืนเป็นแถวเลยแล้วก็ชูรูปพระบรมฉายาลักษณ์เอาไว้เหนือศีรษะแล้วต้องนิ่งเพราะถ้าใครไม่นิ่งเนี่ยก็จะทำให้บรรยากาศเสียนะคะทุกคนก็จะต้องยืนนิ่งด้วย การสงบแล้วเวลาร้องเนี่ยค่ะเขาจะได้ซึมซับมันเป็นการสอนลูกๆของเราให้มีความผูกพันความรักแล้วก็เข้าใจในพระองค์ท่านโดยที่ใช้บทเพลงนะคะเป็นสิ่งที่สอน
อืม
นะคะพอตอนหลังๆเนี่ยการร้องเพลง377วันของเลิศคณิตเนี่ยก็มีการ กล่าวถึงนะคะก็มี ทีวีมาทำข่าวมีการบันทึกเหตุการณ์ของเลิศคณิตลงในจดหมายเหตุสงขลา
ประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับเป็นกิจกรรมถวายความจงรักภักดีนะครับในหลวงรัชกาลที่9นะครับซึ่งเป็นรูปแบบเอกลักษณ์ที่ชัดเจนมากของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับอยู่ที่สงขลาครับเป็นโรงเรียนเลิศคณิตสมาร์ทเซ็นเตอร์จังหวัดสงขลาครับโรงเรียนนี้ได้ตั้งปณิธานร้องเพลงเทิดพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่9นะครับน้อมถวายและแสดงความอาลัย แด่พระองค์ขับร้องทุกวันตั้งแต่วันแรก14 ตุลาคมนะครับ
โอ้โฮ
ทันทีที่ท่านสวรรคตนะครับ ถัดมาอีกวันหนึ่งนะฮะก็ร้องเพลงเทิดพระเกียรตินะครับ
ตั้งแต่วันที่ 14เลยฮะ
นี่ฮะ 14เลยนะฮะคนที่ผ่านไปมาแถวนั้นเนี่ยจะเห็นเป็นภาพชินตาของชาวสงขลานะครับหรือว่าผู้ที่ผ่านสัญจรไปมาตรงถนนรามวิถีอำเภอเมืองนะครับ ทุกวันหลังเสร็จสิ้นการเรียนอาจารย์อุไรวรรณเอกพันธ์หรือว่าครูแหม่ม ก็เป็นผู้บริหารของโรงเรียนเลิศคณิตแห่งนี้จะนำนักเรียนพร้อมด้วยคณะครูนะครับมาร้องเพลงเทิดพระเกียรติที่หน้าโรงเรียนโดยพร้อมเพรียงและก็ชูภาพพระบรมฉายาลักษณ์ที่มีข้อความฉันเกิดในรัชกาลที่ 9ฉันลูกรัชกาลที่ 9 บ้างนะฮะเป็นภาพที่ซึ้งใจประทับใจของผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากนี่นะฮะ ร้องมาจนบัดนี้เนี่ยก็ ไม่น้อยกว่า295 วันแล้วสิ
โอ้โห
ใช่ไหมฮะ
เออ
และตอนนี้ชาวเลิศคณิตยังได้เตรียมการปลูกต้นดาวเรืองด้วยตัวเองคนละ 9 ต้นเพื่อให้เป็นเลข 9 และในวันที่ 20 ถึง 26 ตุลาคมดาวเรืองทุก 9 ต้นจะมารวมอยู่ที่โรงเรียนเลิศคณิต วันนั้นชาวเลิศคณิตก็จะร้องเพลงท่ามกลางดอกดาวเรืองนะครับ ช่วงเวลานั้นเป็นช่วงเวลาสำคัญเราทราบดีนะฮะ
ใช่ครับ
20 ถึง 26 ตุลาคมนะครับ ก็จะเป็นภาพที่เก็บไว้เป็นความทรงจำในประวัติศาสตร์ของโรงเรียนนะครับเพื่อให้ เด็กนักเรียนเลิศคณิตรุ่นต่อไปได้เห็นว่าในวันที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 เสด็จจากไปนั้นรุ่นพี่ๆของโรงเรียนแห่งนี้ได้แสดงความจงรักภักดีบันทึกไว้อย่างไรบ้าง
โอ้ดีมากนะโรงเรียนนี้ร้องทุกวัน
ใช่ครับ
ตั้งแต่14ตุลาคมปีที่แล้วนะ
ร้องหน้าโรงเรียน
โอ้
ครูด้วยนะฮะเอาละครับเราพักกันอีกครู่หนึ่งนะฮะคุณผู้ชมฮะเชิญครับ
ครับ
การร้อง 377 วันเนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความมุ่งมั่นอย่างแท้จริง แล้วก็ทุกวันนี้เนี่ยนะคะเลิศคณิตยังปลูกดาวเรืองเหลืองอลามอยู่ที่หน้าโรงเรียนเลิศคณิตตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมปี 59 จนถึงปัจจุบันดาวเรืองยังไม่เคยร้างไปจากเลิศคณิตเลย
ค่ะ อ๋อด้านหน้าตัวอาคาร
ด้านหน้าโรงเรียนค่ะด้านหน้า
แล้วช่วงเวลาอื่นล่ะคะสิ่งที่กิจกรรมที่เราปลูกฝังให้กับเด็กเนี่ยเป็นลักทำอะไรอีกบ้างคะอ๋อ
ครูแหม่มสอนสังคมเองครูแหม่มคิดว่าวิชาสังคมเนี่ยเป็นวิชาที่มันน่าจะต้องถูกบรรจุเป็นวิชาที่มีความสำคัญเพราะสังคมคือหน้าที่พลเมืองนะ
อืม
หน้าที่พลเมืองวันนี้เรามีปัญหาเพราะอะไรเพราะหน้าที่พลเมืองเรื่องศาสนานะคะเพราะว่าวิชาสังคมเนี่ยมีทั้งหมด5สาย
อืม
ศาสนาเศรษฐศาสตร์พลเมืองภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์
ครับ
เพราะฉะนั้นครูจึงมารับการสอนในวิชาสังคมแต่ครูไม่ได้คิดตังค์นะวิชาของครูครูสอนฟรีห้องทำงานครูเป็นห้องกระจก แล้วครูจะมีไมค์อยู่ตลอดเวลา
ครับ
เพราะฉะนั้นครูจะพูดแล้วก็สอนนะคะทุกวันครูจะพูดถึง การเป็นคนดีแล้วก็คำสอนในหลวงเรายึดคำสอนในหลวงรัชกาลที่9 9ข้อ9คำสอนของพ่อเราจะทวนนะคะทุกคนนะคะครูทุกคนต้องเป๊ะหมดนักเรียนทุกใครอยากจะเรียนสังคมกับครูแหม่ม ลงชื่อแต่ค่าเล่าเรียนของครู คือ นักเรียนต้องทำกิจกรรมเพื่อในหลวง หากครูจัดกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่ต้องอนุญาต
อืม ค่ะ
แต่ตัววิชานั้นเรียนฟรี
ฟรีค่ะครูไม่เคยคิดตังค์ครูมองอย่างเช่นวันนี้เรากำลังพูดเรื่องเหตุการณ์บ้านเมือง
ครับ
ครูจะเน้นในเรื่องของหน้าที่พลเมือง
ค่ะทีนี้เราส่งต่อสิ่งที่เราทำสิ่งที่เรายึดมั่นสิ่งที่เราเชื่อเนี่ยให้กับคุณครูคนอื่นในโรงเรียนยังไงคะอาจารย์เพราะนี่คือเริ่มต้นมาจากเราเลย
ถูกต้องครูเนี่ยมีความจงรักภักดีครูต้องตอบว่าอย่างแรงกล้า
ครับ
นะคะ ทำมาก่อนนะคะทำกิจกรรมอย่างนี้มาโดยตลอดตั้งแต่พ่อยังอยู่และเมื่อวันที่พ่อ จากคนไทยไป องค์กรทั้งองค์กรเราสามารถรับรู้ได้เพราะเราเนี่ยคุณครูของเราไม่ใช่คุณครูสอนพิเศษครูเป็นครูประจำหมด
ครับ
สิ่งแรกครูว่าเราต้องเอาหัวใจของเขามาก่อนให้เขาเข้าใจ
ครับ
เพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยเป็นนิยามแห่งความดีเมื่อเราพูดถึงพระองค์ท่านให้ใครฟังจะพูดไม่ยาก
ค่ะ
เพราะว่าถือว่าทุกคนก็คือซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอยู่แล้วเราจึงคิดว่าการที่จะบอกสมาชิกของเราเข้าใจเป็นเรื่องที่ไม่ยากและเลิศคณิตจึงได้ให้บุคลากรทุกคนมีบทบาทร่วมกับการทำงานของตัวครูด้วย เลิศคณิตเนี่ยนะคะใน1ปีเนี่ยมีวันสำคัญของชาติกี่วัน เลิศคณิตจัดกิจกรรมทุกวันสำคัญของชาติ
เช่น
เช่นวันเด็กเริ่มต้นปีเดือนมกราอะไรขึ้นวันเด็กเลยค่ะแต่เลิศคณิตแบ่งออกเป็น2
อ๋อ
part part แรกก็คือจัดงานในหลวงรัชกาลที่9พระผู้ทรงอัจฉริยภาพ นะคะก็คือเป็นการให้นักเรียนได้รู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระอัจฉริยภาพอย่างไรและเราก็ให้เขาแข่งขันทางด้านวิชาการพอช่วงบ่ายครูจัดแข่งก็คือในหลวงรัชกาลที่9องค์อัครศิลปิน เป็นการร้องเพลงเทิดพระเกียรติ นะคะเพลงพระราชนิพนธ์ ในเพลงจะบอกทั้งคนฟังและคนร้อง นะคะในความซาบซึ้งว่าพระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณอย่างไร
ครับ
พอวันที่16มกราเป็นวันครูแห่งชาติวันครูแห่งชาติแต่เดิมเราก็คิดว่าครูแห่งชาติก็คือครูที่ดีแม่พิมพ์ที่ดีของชาติแต่สำหรับครูเราต้องยกให้พระองค์ท่านเป็นครูของชาติครูแห่งแผ่นดิน เพราะว่าพระองค์ทรงเป็นครูที่ ครบถ้วนทุกสิ่งทุกอย่าง การทรงงานของพระองค์การที่พระองค์สอนเราทั้งหมดเป็นครูที่ประเสริฐที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะจัดนิทรรศการนะคะและให้นักเรียนทุกๆคนเนี่ยนะคะได้มาร่วมกิจกรรมกับเราแล้วก็นำบทพระราชดำรัสพระบรมราโชวาทที่เกี่ยวเนื่องนะคะกับการเป็นศิษย์หรือการเป็นครูในคราที่พระองค์เนี่ยนะคะมีพระบรมราโชวาทให้นักเรียนได้น้อมสำนึกเราจึงเรียกงานนี้ว่าวันครูแห่งแผ่นดิน พอมาวันตรุษจีนค่ะคุณบัญชร เรารู้ว่าคนจีนเนี่ยเป็นผู้ที่มีความจงรักภักดีในหลวงรัชกาลที่9ในฐานะที่พระองค์เนี่ยให้ความเมตตาให้แผ่นดินและยังสนับสนุนนะคะคนจีนที่มาพักพิง เราก็จัดงานวิหกพัดถิ่นใต้พระบารมีในหลวงรัชกาลที่ 9 โดยทั้งบุคลากรและนักเรียนนะคะเราจะแสดงเป็นงานแสดงเลยว่าคนจีนเนี่ยนะคะเกิดสงครามฝิ่น
อืม
แล้วก็ต้องนะคะพเนจรล่องทะเลมาเพื่อมาอาศัยพระบรมโพธิสัมภารแล้วก็มาจนประสบความเจริญรุ่งเรืองพอวันเนี่ยจะถึงแล้วค่ะสงกรานต์ เราจัดงานพ่อสอนว่าน้ำคือชีวิตเพราะพระองค์เป็นปราชญ์ของน้ำนะคะพระองค์ท่านทรงห่วงใยดูแลบริหารจัดการน้ำได้ดีเยี่ยมเพราะฉะนั้นเราเดินรณรงค์เลยค่ะทั้งสงขลาเลยเป็นขบวนก็คือชื่องานว่าพ่อสอนว่าน้ำคือชีวิตปีนี้จะจัดเป็นปีที่ 3พอวันที่12สิงหาคมนะคะเราไม่ลืมว่าเรามีสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถคู่บุญบารมีนะคะแล้วเมื่อพ่อเนี่ยนะคะเสด็จจากกลับฟากฟ้าไปเนี่ยเรายังมีแม่ที่ต้องการกำลังใจจากคนไทย
ค่ะ ค่ะ
เราจัดงานนะคะแม่แห่งแผ่นดินรอยยิ้มของพ่อเพราะในหลวงเคยบอกว่าถ้าอยากเห็นรอยยิ้มของเราก็คือดูที่พระราชินีออกไปร้องเพลง ริมถนนอีกแล้วกลับเข้ามาในโรงเรียนโดยจัดกิจกรรมนะคะให้นักเรียนเห็นว่านะคะพระราชประวัติเนี่ยการพบกันของพระองค์ท่านและก็การทำงานคู่เคียงข้างพระบารมีกับในหลวงเนี่ยสมเด็จพระนางเจ้ามีพระมหากรุณาธิคุณต่อพวกเราอย่างไรพอมาวันที่13ตุลาวันนี้เป็นวันสำคัญมากนะคะเลิกนี้จัดงานคือ13ตุลาอาทิตย์อับแสง ชื่องานเลยทุกงานจะชื่อ
หมายถึงทุกปีของ 13 ตุลาจะจัด
ทุกปี 13ค่ะอาทิตย์อับแสงเรา
ค่ะ
ให้นักเรียนออกข้างนอกอีกริมถนนอีกเหมือนเดิมค่ะให้คนไทยได้รู้ว่าวันที่13ตุลาเป็นวันที่เสียใจที่สุดของคนไทยวันที่เราสูญเสียพ่อเราสูญเสียที่พักพิงที่ยิ่งใหญ่ของเราไปเราจัดกิจกรรมด้านนอกและกลับเข้ามาจัดกิจกรรมด้านในในการจัดกิจกรรมของเรียนเลิศคณิตเนี่ยนะคะก็คือไม่ได้จัดแต่ครูไม่ได้จัดแต่นักเรียนเรามีผู้ปกครองและประชาชนตอนนี้เรามีประชาชนที่ขอมาร่วมกิจกรรมกับเราเพราะเขาก็อยากที่จะมายืนร้องเพลงหรือได้ถือภาพของพระองค์ท่านในวันที่13ตุลา พอวันที่5ธันวาคมเราจัดงาน5ธันวาเลิศคณิตผู้สานต่อพ่อภูมิพลชื่องานอีกค่ะ เพราะฉะนั้นออกข้างนอกอีกค่ะ นะคะถามว่าทำไมครูจึงไปร้องเพลงคุณบัญชรเพราะครูต้องการเผยแพร่ นะคะความจงรักภักดีและการเทิดพระเกียรติพระองค์ท่านถ้าครูทำเฉพาะในโรงเรียนครูได้ครูครูได้สมาชิกครูได้ทีมงานได้องค์กรแต่ครูคิดว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยนะคะพระองค์เป็นพระศาสดาพระองค์มีคำสอนในหลวงรัชกาลที่9ก็เหมือนพระศาสดาพระองค์ก็มีคำสอนแต่พระองค์ขาดพระสงฆ์คือผู้เผยแพร่ ครูจึงคิดว่าพระสงฆ์สำคัญมากนะอย่างน้อยๆครูเลยตั้งปณิธานว่าครูจะเป็นพระสงฆ์เป็นผู้เผยแพร่นะคะคำสอนของพระองค์ท่านให้มากที่สุดเท่าที่ครูจะทำได้
เห็นว่ากิจกรรมที่ครูแหม่มคิดในสำหรับโรงเรียนเลิศคณิตเนี่ยทุกอย่างนะคะมันยึดโยงที่ศูนย์กลางคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวฉะนั้นเลยอะไรที่มันทำให้ทำสิ่งนี้คะเพราะว่ามันเกิดจากความรู้สึกอะไรของเราคะค่ะ
ค่ะ เกิดจากความจงรักภักดีอย่างแรงกล้าของตัวครูเอง
ค่ะ
นะคะ ยิ่งเราทำเรายิ่งลึกซึ้งอย่างเช่นเมื่อเราทำภาพยนตร์ครูสร้างหนังด้วยนะคะหาญพระราชาเราสร้างเองกำกับเองเนี่ยจริงๆแล้วคนไทยเนี่ยยังไม่ได้รู้ครบหรอกว่าพระองค์เนี่ยทำอะไรถ้าคนไทยรู้ครบว่าพระองค์ทำอะไรและเดินตามพระองค์ท่านประเทศไทยจะไม่เกิดปัญหาอะไรเลยค่ะคุณอรุณรัตน์ ครูคิดว่าหากครูเองเนี่ยนะคะมีความจงรักและครูมั่นใจมากว่าพระองค์คือนิยามนะคะที่จะนำพานะคะประเทศชาติเนี่ยให้สามารถนะคะเจริญรุ่งเรืองแบบผาสุกได้
ค่ะ
ถ้าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ใช่ ทำไมเราไม่ทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นมาได้มันอาจจะไม่สำเร็จในรุ่นเราแต่เราจะต้องเริ่มทำก็คือการสานต่อซึ่งตรงนี้คืองานของครูไม่มีเกษียณครูทำจนวาระสุดท้ายของชีวิตครู คำสอนของในหลวงรัชกาลที่9ทั้ง9ข้อนะคะข้อ1ความเพียรข้อ2คุณต้องรู้จักความพอดี
ค่ะ
นะคะข้อ3รู้จักตัวตน ข้อ4รับได้ให้เป็นทั้งผู้รับ
อืมแล้วเป็นผู้ให้
และเป็นผู้ให้ ข้อที่5อ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราอย่าอ่อนแอนะคะเราต้องเข้มแข็งข้อที่6หนังสือเป็นออมสินอันนี้สอนเด็กได้ดีที่สุดสอนผู้ใหญ่ด้วยว่าการเรียนรู้ไม่มีการจบสิ้นนะคะข้อ7นะคะพูดจริงทำจริง
อืม
ข้อที่8ซื่อสัตย์ต่อความดีทั้งปวงหากสิ่งใดเป็นความดีคุณต้องซื่อสัตย์ นะคะข้อที่9หากคุณรู้ว่าสิ่งใดเนี่ยดีและสำเร็จต่อให้ยากเย็นขนาดไหนคุณก็ต้องบากบั่นฝ่าฟันนำมาให้ได้จนสำเร็จ9ข้อนี้คือคนที่จะหยิบแล้วก็นำเอามาใช้ เลิศคณิตเนี่ยได้รางวัลนะคือทั้งประเภทสถานศึกษาแล้วก็บุคคล นะคะเป็นสิ่งที่ บอกว่าทางเดินที่เราเดินมาค่ะคุณบัญชร เราน่าจะเดินมาถูกทาง
ค่ะ
แต่ที่สำคัญคือรักษาแล้วก็เดินกันต่อไปขอบคุณรางวัลคนดีศรีสงขลานะคะท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์กราบขอบพระคุณนะคะมูลนิธิอโรราสงขลา
ค่ะ
นะท่านบัญญัติจันทร์เสนะที่ตระหนักและให้ความสำคัญคนสงขลา ที่ทำคุณประโยชน์สร้างคุณงามความดีคืนกับจังหวัดสงขลาคืนกับแผ่นดิน
ค่ะ ค่ะ
ครูเชื่อว่าคุณต้องทำธุรกิจบนพื้นฐานของการทำความดีและความดีที่คุณทำมิใช่แค่ทำความดีให้ตัวเอง คุณยังต้องแบ่งปัน ให้กับสังคม คุณยังต้องนึกถึงชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ด้วยค่ะ คุณเชื่อว่าความดีนี้ส่งต่อกันได้
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะนี่ก็คืออาจารย์อุไรวรรณเอกพันธ์นะคะหรือว่าครูแหม่มนะคะเป็นผู้บริหารโรงเรียนเลิศคณิตสงขลาวันนี้เวลาของสภากาแฟหมดแล้วเราสามคนลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นานแค่ไหนที่เมืองคนไทยเลิกรักชาติปล่อยใจลงโบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนเชน ถึงเวลาเหลียวมองคนคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน นานแค่ไหนที่เมืองคนไทยเลิกรักชาติปล่อยใจลงโบกสะบัดอย่างเดียวได้เสียจนเชน ถึงเวลาเลี้ยวมองคงคู่แผ่นดินฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน รู้สึกกังวล อนาคตของลูกหลาน ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นทองเหมือนเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะเดินมา ถ้าเห็นสามสิ่งจากพื้นทองเหมือนเหมือนกัน เมื่อใดก็เมื่อนั้นสันติสุขจะเดินมา ขอบคุณชาติของเรา ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ทรงพระเจริญ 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 ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ